อ่าโอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ aom kidsana ครับวันนี้ผมจะมา สอนโหลด เกมรถสิบล้อที่เล่นด้วยกันได้นะครับใน สี่สามเก้าเก้านะครับนี่ครับ อ่าผมขออภัยนะครับผมกดผิด นี่ครับสี่สามเก้าเก้าของผมครับ ผมมีคลิปอยู่ครับสอนโหลดสี่สามเก้าเก้าคุณเข้ามาดูคลิปผมได้เลยครับ ที่ ช่อง Channel aom kidsana ครับภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับพิมพ์ไป เกม ครับเกมรถสิบล้อนะครับ นี่ครับคุณก็เลื่อนหาไปครับนี่ครับนี่ครับของผมอยู่ตรงนี้ครับเกมรถสิบล้อ คุณก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปในเกมรถสิบล้อแล้วให้คุณกดตรงนี้ครับ ถ้าความจำใครเต็ม จะโหลดไม่ได้นะครับแล้วคุณก็กดตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยครับ รอโหลดครับ ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขออภัยด้วยครับ เพราะได้เวลานอนของผมแล้วครับ
บูมนอนที่เลย
กำลังโหลดอยู่นะครับ มีเสียงอะไรผมก็ขออภัยด้วย นะครับโหลดเสร็จแล้วก็ ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้คุณก็กดไปอีกทีหนึ่งครับแล้วคุณแล้วก็จะกดติดตั้งได้เลยครับ เนี่ยแล้วนั้นก็รออย่างนี้ครับ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ รอสักพักนะครับเน็ตผมก็ฝากหน่อยถ้าเน็ตใครแรงก็ น่าจะเร็วอยู่ครับ เบาๆเสียง ครับถ้ามีเสียงอะไรผมก็ sorry ด้วยครับ เนี่ยต่อจากนั้นก็ถ้าคุณจะกดออกก็ กดตรงนี้ครับ เวลากดเรียบร้อยแล้วคุณก็จะไม่นี่ครับ เกมนี้ที่คุณโหลดมันจะไม่ลบทิ้ง ถ้าคุณอยากเข้าไปเล่นเลยก็กดเปิดเลยครับ ถ้าเป็นนี้ครับก่อนแรกขึ้นมาครับ
Pulsar Gamesoft.
นะครับ เข้ามาอย่างนี้ครับ ครับ
ปิดพัดลม
เป็นอย่างนี้ครับ อะไรเสียงลมผมก็ขออภัยครับ เพราะผมเมื่อกี้ผมไปปิดพัดลมมาครับ
นอนที่เลยบูมมันไม่หนีจะนอนน้องบูมนอนนู่น เดี๋ยวให้พี่โอไปนอนเลยโอม โอมไปนอนที่เลย
นี่ครับ ก็ได้มาแล้วครับ ซื้อได้แค่สองคันนะครับ ถ้าใครทำภารกิจก็ซื้อได้หลายคันอยู่นะครับ แต่ผมจะซื้อคันนี้ครับ ซื้อแล้วครับ แล้วกดนี่ครับ ถ้าใครอยากได้พ่วงก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับ อันบนสุดเลยครับ กดอันบนสุดครับ แล้วก็เลือกหาพ่วงครับ พ่วงนี้ไม่มีครับ คุณก็เปลี่ยนคันได้ครับ ซื้อได้อีกคันหนึ่งครับ ผมบอกเลยคันนี้แรงสุดครับ นะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้ครับ แล้วคุณก็กดนี่ครับ นี่ก็จะมีพ่วงให้เลือกครับ แล้วคุณก็กดนี่ครับ ถ้าคุณอยากไปเล่นกับคนอื่น คุณก็กดตรง ผมโฆษณาอยู่นะครับ นี่นะครับ ต้องดูโฆษณาบ่อยมากเลยครับของผม ครับ กดไปเลยครับ ครับ ผมลืมบอกครับกดตรงไหน คุณผู้ชมน่าจะรู้ครับ นี่ครับ กดอันสองครับ ตรงนี้ครับ อันสองครับ อันสองครับ นี่ครับ ถ้าเขียนเครื่องหมายถูกแสดงว่าใส่รหัสอยู่ครับ ถ้าไม่เขียนเครื่องหมายถูก ผมจะลองกดแบบไม่เขียนเครื่องหมายถูกนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟตัวเองครับ ก็ตั้งชื่อเซิร์ฟเลยครับ ตั้งให้เหมาะสมหน่อยครับ คนอื่นจะได้เข้ามาเล่นด้วย นี่ครับ ผมจะตั้งแบบว่า A O N นะครับ ถ้าไม่อยากใส่ อันนี้ชื่อเซิร์ฟนะครับ ที่ผมใส่ไปข้างบนสุดครับ ข้างล่างก็รหัสเซิร์ฟครับ ถ้าไม่อยากใส่รหัสเซิร์ฟก็ ก็ได้ครับ ถ้าอยาก ถ้าอยากใส่ก็คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเล่นกับพวกเราครับ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นมาเล่นกับพวกเรา คุณก็ไม่ต้องใส่รหัสเซิร์ฟครับ เนี่ยถ้าผมใส่ไปเขาก็ไม่เล่นกับผม แล้วผมก็กดถูกเลย แบบไม่ต้องใส่รหัสครับ กดถูกไปเลยครับ กดถูกแล้วครับ เดี๋ยวก็มีคนมาเข้าเองครับ
ลองพี่ดิ
ครับ ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขออภัยนะครับ เมื่อกี้พอผมพูดหน่อย อ่ะ นะครับกำลังเข้าครับ รอครับ รอให้เสียงเพลงหยุดนะ แล้วมันก็จะมาครับ ครับ เน็ตผมก็ช้านะครับ เสียงเพลงหยุดแล้วใกล้มาแล้วครับ ใกล้มาแล้ว เนี่ยได้แล้วครับ แล้วคุณก็กดสตาร์ทครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยไปเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครอยาก กดตรงนี้ก็กดได้ครับ นะครับ ขับอัตโนมัติอยู่ครับผม นะครับ นะครับ คุณก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ก็จะหน้าเป็นไฟเลี้ยวครับ แล้วคุณก็กดไอ้ตรง ล็อกให้มันล็อกได้ครับ ผมล็อกแล้วครับ นี่ครับ เบรกมือครับ ไฟเลี้ยวครับ ครับ คันนี้แรงสุดๆเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากไปเอาพ่วงก็กด ข้างบนเหมือนเดิมครับ แล้วคุณก็กดตรงแผนที่ครับ นี่ครับ พ่วงของคุณจะอยู่ตรงสีเหลืองครับ ก็กดไปครับ เออ ผมก็ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอ้ย อย่า อย่า เอ้ย ผมก็ขอ เอ้ย ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กด แชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ